มองมุ่งไปข้างหน้าอย่างอนาคต เพื่อเป็นพยานในการปฏิวัติทางการแพทย์ เราอยู่ณจุดของการที่จะเปิดเผยความลับซึ่งซ่อนเร้นมานานใน DNA ของเรา นี่คือ ลูกแก้วทางพันธุกรรมที่สุดยอดสุดๆ
การหาลำดับ DNA เป็นตัวเปลี่ยนเกมที่ลึกล้ำ
เทคโนโลยีแห่งอนาคตนี้สัญญาว่าจะยุติโรคที่อันตรายร้ายแรง และให้กุญแจสู่ความเป็นอมตะ
เรารู้ว่ามีวิธีที่จะแทรกแซงความชราในระดับพันธุกรรม
DNA สามารถช่วยป้อนและรักษาโรคนี้ในหลาย ๆ เรื่อง
การค้นพบใหม่ๆที่น่าทึ่ง จะเปิดเผยพลังที่แท้จริงในยีนส์ นี่คือ DNA คลื่นลูกต่อไป นักวิทยาศาสตร์กำลังใช้ DNA เพื่อทำแผนที่โลกทางพันธุกรรมชิ้นใหม่ ในสาขาวิทยาศาสตร์ที่เป็นความใฝ่ฝันนี้ ดร.ซินเทีย เคนจอนกำลังพยายามทำให้สิ่งนี้ ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นนิยายวิทยาศาสตร์ให้เป็นความจริง น้ำพุแห่งความเยาว์วัย
แต่ละสปีชีส์แก่ในอัตราที่ต่างกัน แต่ละสปีชีส์ก็ต่างกันไป เพราะมียีนส์ที่ต่างกัน เลยมีอะไรบางอย่างในยีนส์ที่มีผลกระทบต่อการแก่ มันคืออะไร
ในแลบของเธอณมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย เธอกำลังใช้เทคโนโลยีทางพันธุกรรมเพื่อเปลี่ยนเส้นทางวิวัฒนาการของมวลมนุษย์
สำหรับฉันมันดูเหมือนเป็นไปได้ที่จะมีอะไรที่คล้ายปุ่มปรับเล็ก คุณปรับมันขึ้น คุณจะแก่เร็ว แต่ถ้าคุณปรับมันลง คุณจะแก่ช้าลง และถ้าคุณปรับมันลงมากๆ คุณอาจแก่เหมือนเต่า ซึ่งช้ามาก
การปฏิวัตินี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่กลุ่มลับในหมู่นักวิชาการชั้นนำ ตอนนี้มันกำลังเกิดขึ้นในโลกของบริษัทเอกชนด้วย ซึ่งจะผลักดันเทคโนโลยีนี้ไปสู่ตลาดมวลชนโดยตรงเพื่อให้ทุกคนเข้าถึงได้ ปัญหาด้านสุขภาพทุกอย่างที่เราถูกกำหนดให้ต้องพบเจอจะสามารถตรวจพบและรักษาได้
สิ่งที่เราต้องการทำก็คือทำให้การหาลำดับไม่แพงและเป็นเรื่องทั่วไป เราจะได้ใช้มันเพื่อบอกและต่อชีวิตของทุกคนนะครับ
นักวิทยาศาสตร์ในภาคเอกชนกำลังใช้ความรู้ทางพันธุกรรมยุคใหม่นี้เพื่อจะเข้าใจ DNA ของเราให้ดียิ่งขึ้น
แนวโน้มที่คุณจะเป็นโรคบางอย่างถูกกำหนดโดย DNA มันไม่ได้หมายถึงชะตา แต่มันสามารถกำหนดขอบเขตของสิ่งที่คุณอาจจะเป็นก็ได้ครับ
ทั้งโลกวิชาการและแลบเชิงพาณิชย์ ซึ่งกำลังขี่คลื่นปฏิวัติทางวิทยาศาสตร์นี้ เห็นพ้องในจุดที่สำคัญอย่างหนึ่ง ตอนนี้เราเป็นนายชะตาทางด้านพันธุกรรมของตัวเราเอง เอนซินิทัส แคลิฟอร์เนีย หน่วยกู้ชีพกำลังรีบไปยังบ้านของพวกเบียรี่ อเล็กซิสกำลังพยายามอย่างหนักที่จะหายใจ
เราวิ่งไปตามโถง หน้าของเธอเริ่มเปลี่ยนเป็นสีม่วง เรารู้ว่า เราจะต้องสู้ เพื่อชีวิตของเธอ
โจและเรตาเบรี่เป็นพ่อแม่ของฝาแฝดคู่หนึ่ง ทั้งคู่ทนทุกข์จากอาการป่วยอย่างหนึ่งมาตั้งแต่เกิด กว่าทศวรรษมาแล้ว ที่วงการแพทย์ไม่สามารถเข้าใจสาเหตุอาการป่วยที่เป็นปริศนาของพวกเขา
เราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
มันเป็นสถานการณ์ที่ชี้เป็นชี้ตาย แขนเธอติดอยู่ที่อกของเธอ ตาเธอเหลือกไปที่ด้านหลังของหัว โนอาอาเจียนทุกวัน มันยากมากสำหรับเราในฐานะครอบครัว
ครอบครัวพวกเขาไม่รู้ว่าอเล็กซิสกับโนอามีอาการที่หายาก และอันตรายซึ่งถูกล็อกอยู่ในยีนส์พันธุกรรมของพวกเขา เมื่อค่ารักษาขึ้นไปถึงหลักหลายล้านดอลลาร์ และการวินิจฉัยจากการแพทย์ก็ไม่สำเร็จ ครอบครัวเบียรี่กำลังจะหมดทางเลือกแล้ว ชุมชนวิทยาศาสตร์ที่ใหญ่ขึ้นจะให้ความหวังใหม่กับอเล็กซิสและโนอาได้ไหม เทคโนโลยีใหม่กำลังเปลี่ยนแปลงการรักษาแบบถอนรากถอนโคน และให้ความช่วยเหลือคนที่ทนทุกข์ทรมานจากอาการป่วยที่ลี้ลับทั่วโลก มันถูกเรียกว่าการหาลำดับ DNA
ลำดับ DNA คือพิมพ์เขียวของสิ่งที่สร้างคุณให้เป็นคุณ มันคือแผนที่รหัสพันธุกรรม ของคุณนั่นเอง
อแมนดา คลาดีเป็นส่วนหนึ่งของคนยุคใหม่ที่จะนำเอา DNA ออกจากแลบวิทยาศาสตร์มาสู่ชีวิตของเราโดยตรง
รหัส DNA ของคุณสามารถบอกเราได้ว่าคุณมีแนวโน้มจะเป็นโรคทั่วไปหรือไม่ และถ้าโรคพวกนั้นเคยโผล่ขึ้นมาแล้ว เราก็จะรู้ว่าทำไม
ด้วยการเก็บตัวอย่างทางพันธุกรรม นักวิทยาศาสตร์สามารถอ่านหรือทำลำดับรหัสพันธุกรรมส่วนตัวของเราได้ DNA เปรียบเสมือนซอฟต์แวร์ที่สำคัญในร่างกายที่จะบอกเราว่าให้เติบโตอย่างไรและทำงานอย่างไร
วัตถุทางพันธุกรรมทุกอย่างถูกเก็บไว้ใน DNA ของคุณ และคุณมี DNA อยู่เกือบทุกเซลล์ในร่างกายคุณ ถ้าผมมี DNA จำนวนมากอยู่ในหลอดทดลอง และผมแหย่แท่งแก้วลงไปในหลอดนั่น และดึงมันขึ้นมา มันจะดูเหมือนสตริงที่ใสและก็ยาวมากๆครับ
ด้วยการแกะสตริงที่ซับซ้อนของรหัสพันธุกรรม เราสามารถเห็นอักษรทางเคมีที่เสียหายหรือกลายพันธุ์ได้ การกลายพันธุ์พวกนี้เป็นสาเหตุของปัญหาสุขภาพหลายอย่างที่เราจะพบเจอในอนาคต การหาลำดับทำให้เราทำนายโรคที่กำลังจะเกิดขึ้นและทำให้แต่ละคนเปลี่ยนแปลงชีวิตในแบบที่ล้ำลึกได้
คุณสามารถเลือกที่จะใช้ชีวิตต่างออกไปไม่ว่าจะเป็นวิธีกินหรือวิธีป้องกันตัวล่วงหน้า
สิ่งที่ผลักดันเทคโนโลยีใหม่นี้คือการลดลงอย่างรวดเร็วของค่าใช้จ่ายในการหาลำดับหรือ DNA sequencing กลุ่มนักวิชาการและเอกชนกำลังร่วมมือกันเพื่อสร้างวิธีที่ไม่แพงในการคัดแยกรหัสพันธุกรรมทั้งหมดของเรา
ตอนเราหาลำดับจีโนมมนุษย์คนแรกต้องใช้เวลา 10 ปี และค่าใช้จ่ายเกือบ 3.8 พันล้านดอลลาร์ ตอนนี้คุณสามารถหาลำดับจีโนมมนุษย์ได้ในเวลาวันเดียวด้วยราคา1,000 ดอลลาร์ ความแตกต่างนั่นคือสิ่งที่ทำให้เทคโนโลยีนี้ไปอยู่ในแลบของหมอทุกคนในอนาคต
เครือข่ายระดับโลกของคนที่แบ่งปันข้อมูลพันธุกรรมได้เริ่มแล้วเพื่อเปลี่ยนโฉมหน้างานวิจัยทางการแพทย์ มันเป็นแนวคิดที่น่าทึ่งซึ่งกำลังมีโมเมนตัมเพิ่มมากขึ้น
การที่รู้ว่ามีรหัส DNA ของคุณและทุกคนอยู่ในฐานข้อมูลนั้น คือสิ่งที่ช่วยเราได้จริงๆ เพราะณจุดนี้มีงานวิจัยจำนวนมากที่จำเป็นต้องถูกทำให้เสร็จ แต่มันสามารถเริ่มการปฏิวัติได้ ถ้าเราทุกคนไม่รู้สึกอึดอัดที่จะแบ่งปันมันในแบบไม่เผยนาม
การหาลำดับมีศักยภาพที่จะรักษาคนได้หลายพันล้านคนทั่วโลก สำหรับอเล็กซิสกับโนอาเทคโนโลยีนี้ให้โอกาสใหม่กับชีวิตซึ่งครอบครัวพวกเขารอมานาน
ตอนเราหาลำดับ DNA ของเรา มันไม่เจ็บเลย เลือดแค่ไหลผ่านเครื่องจักร แล้วมันก็ถูกหาลำดับทีละ strand
หลังจากวิเคราะห์ข้อมูล DNA ของอเล็กซิสกับโนอา นักวิจัยได้ค้นพบสิ่งที่น่าตกใจ
พวกเขาพบว่ามีการกลายพันธุ์ทางพันธุกรรมในตัวฉันและโจเมื่อรวมกัน อเล็กซิสและโนอาห์มีการกลายพันธุ์ทั้งสองแบบอยู่ในยีนส์ตัวเดียว
โดปามีนและเซโรโทนินสารเคมีที่สำคัญซึ่งจัดการระบบสมองและประสาทส่วนกลางของเรา อยู่ในระดับต่ำในตัวแฝดทั้งสองคน การวินิจฉัยนี้ทำให้หมอหายารักษาได้ ทั้งคู่เริ่มทานยา และไม่เคยมองย้อนกลับไปอีก
ฉันสามารถรู้สึกได้ทั้งกายและใจว่าการเปลี่ยนแปลงกำลังเกิดขึ้น การที่สามารถวิ่งได้นั้นเป็นความรู้สึก ที่มัน มหัศจรรย์มากเลยทีเดียว
ผมอาจจะไม่มีวันกระโดดได้ อาจต้องนั่งรถเข็น ผมอาจทำอะไรไม่ได้หลายๆอย่าง
การได้เห็นอเล็กซิสและโนอาสามารถเล่นบาสเกตบอล สามารถวิ่ง แม้กระทั่งไปกินอาหารเย็นได้นั้น เรารู้สึก เป็นหนี้อย่างมากและจะไม่ทึกทักอะไรอีกแล้ว
อเล็กซิสกับโนอาเป็นหนึ่งในคนแรกๆในโลกที่ได้รับการช่วยเหลือจากการหาลำดับ DNA แต่การรักษานี้ไม่ได้มาฟรีๆ
ตอนที่ผมคิดถึงการทดสอบที่รุกล้ำค่าใช้จ่ายและเวลาทั้งหมดที่เสียไปและความเจ็บปวดที่เราเจอขณะที่การหาลำดับ DNA เป็นการทดสอบเลือดที่ง่ายๆจากนั้นก็มีการวิเคราะห์ข้อมูลบางอย่าง
ในอนาคตปัญหาสุขภาพของเราจะถูกทำแผนที่ตั้งแต่เกิด แต่เราทุกคนพร้อมหรือเปล่าที่จะทำนายอนาคตของตัวเอง
เราแค่กำลังขูดผิวของความรู้ทั้งหมดที่จะได้จากการศึกษาจีโนมมนุษย์
ขณะที่เราพิจารณาสิ่งที่เกี่ยวข้องกับคลื่นใหม่ของเทคโนโลยี DNA วิทยาศาสตร์ก็กำลังดึงดูดเราด้วยสัญญาเกี่ยวกับความก้าวหน้าทางการแพทย์อีกชิ้น ชีวิตของยอดมนุษย์ช่วงต่อไป การแข่งไปสู่แนวหน้าใหม่ด้านพันธุกรรมได้เริ่มต้นแล้ว นักวิทยาศาสตร์กำลังหาวิธีใหม่เพื่อทำเค้าโครง Gene Expression
ในเชิงวิทยาศาสตร์ Gene Expression คือวิธีที่ยีนทำงาน เวลาคุณ activate ยีนมันจะสร้างโปรตีน Gene Expression เกี่ยวข้องกับว่ายีนนั่น activate หรือ inactivate ถ้าคุณกำลังจะผลิตโปรตีนให้น้อยลง
สถาบันการศึกษาและแลบที่ได้ทุนจากเอกชนกำลังใช้ประโยชน์จากศักยภาพของวิทยาศาสตร์ชิ้นนี้
จีโนมมนุษย์คือหนังสือแห่งชีวิต สุดท้ายแล้วเราจะสามารถเข้าใจสิ่งที่ถูกเขียนในหนังสือแห่งชีวิตนี้
ความก้าวหน้าพวกนี้กำลังจะทำให้เราไปสู่เป้าหมายที่ครั้งหนึ่งเป็นไปไม่ได้ การระบุต้นเหตุของการแก่ตัว
สิ่งที่เราพยายามดูตอนนี้ก็คือเราจะทำให้กระบวนการแก่ตัวช้าลงได้ไหม ในแบบที่โรคซึ่งเกี่ยวกับอายุจะไม่เกิดขึ้นเร็ว เรากำลังพยายามทำให้การเริ่มต้นพวกนี้ช้าลงให้ได้มากที่สุด
นี่คือ Dr.Joseph Chang ในฐานะหัวหน้านักวิทยาศาสตร์ของแลบที่ได้ทุนจากเอกชน เขาอุทิศชีวิตของเขาให้กับการแทรกแซงด้วยสารอาหารเพื่อรบกับการแก่ชรา
ในชีวิตผม ผมเจอการตายของพ่อผมเมื่อ 3 ปีก่อน 10 ปีก่อนท่านเสียท่านไม่เคยมีคุณภาพชีวิตที่ดีเลย ผมเลยเริ่มสงสัยว่าคนสามารถรักษาคุณภาพชีวิตที่ดีได้ตลอดช่วงชีวิตของเขาหรือเธอได้ไหม
ในแลบเชิงพาณิชย์พวกนี้ ดร.ฉางกำลังหาวิธีให้บริษัทของเขาสามารถรื้อฟื้นร่างกายของเราไปสู่สภาพที่เป็นหนุ่มสาวมากขึ้น
จากการศึกษาทางวิทยาศาสตร์และการวิจัยของเรา เราเริ่มเข้าใจว่ามียีนกลุ่มต่างๆ ซึ่งสำคัญต่อการแก่ แทนที่จะแค่พูดถึงยีนกลุ่มต่างๆ เราคิดว่าโดยการตั้งชื่อ เช่น กลุ่มยีนวัยหนุ่มสาว มันจะให้นิยามที่ดีขึ้นกับสิ่งที่เราพยายามทำในงานวิจัยของเรา
ภายในกลุ่มต่างๆ เขากำลังมองหา Gene ที่ควบคุมการแก่
ถ้าคุณเปลี่ยนเค้าโครง Gene Expression ของกลุ่มยีนวัยหนุ่มสาวได้ มันจะมีผลกระทบไม่ทางบวกก็ทางลบต่อการแก่
เขาสนใจกลุ่มยีนวัยหนุ่มสาวซึ่งเกี่ยวข้องกับไมโทคอนเดรีย โครงสร้างขนาดเล็กในเซลล์ของเรา พวกนี้คือเครื่องยนต์ขนาดจิ๋วที่ผลักดันร่างกายของเรา รักษาระดับพลังงานของเราตั้งแต่เกิดจนตาย
ไมโตคอนเดรียเหมือนกับแบตเตอรี่ที่ถ่ายไฟตลอดเวลา ถ้าเราไม่ชาร์จไมโตคอนเดรีย